สวัสดีค่ะ ชาดา เดือด ประกาศจุดยืนชัดเจน วันที่ 5 กรกฎาคม 68 นายชาดา ไทยเศรษฐ์ สส.อุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อเวลา 5:53 น.ระบายความรู้สึกไม่สบายใจโดยตั้งคำถามว่า รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลอาฆาตแค้นหรือไม่ เนื่องจากมีการออกมาแซะพรรคภูมิใจไทยกล่าวหาเลื่อนลอย หรือมโนว่าจะมีใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งปัจจุบันศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ยังไม่ได้พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี แต่หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก็ยังมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกหลายคน เช่น พรรคเพื่อไทย มีนายชัยเกษม นิติสิริ พรรคร่วมรัฐบาลมีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค เป็นต้น ดังนั้นขอให้เลิกแซะพรรคภูมิใจไทย แล้วเอาเวลาที่มีกลับไปทำงานแก้ไขปัญหาให้ประชาชน ทั้งเรื่องในประเทศและเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศใกล้เคียง นายชาดายังย้ำจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยว่า พร้อมร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่จะไม่แตะต้องหมวด 1 อำนาจอธิปไตย และหมวด 2 เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ ส่วนร่างกฎหมายนิรโทษกรรมพรรคภูมิใจไทยขอยืนยันอีกครั้งว่า พร้อมร่วมสนับสนุนแต่ต้องยกเว้นความผิดที่เกี่ยวข้องกับม.112 ส่วนเรื่องการขอนับองค์ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนายชาดายืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ขอนับองค์ประชุม แต่ถ้าฝ่ายค้านพรรคอื่นขอเราเองก็เห็นใจขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยยังมีน้ำใจในการเป็นองค์ประชุมให้กับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ด้วยดี เสมือนยังคงทำหน้าที่ร่วมรัฐบาลฉะนั้นก็ขอให้รัฐบาลกลับไปทำงานและดูแลองค์ประชุมสภาให้ดี ด้วยความเคารพกลับไปทำงาน เราเดี๋ยวก็ไม่หนีกัน การเมืองมันไม่กี่คนแต่อย่ามาทำตัวเป็นศัตรูอาฆาตแค้นกัน ด้วยรักและเคารพครับ นายชาดากล่าว นอกจากนี้นายชาดายังได้โพสต์ข้อความใต้คลิปวิดีโอดังกล่าวอีก 2 ประเด็นคือ เรื่องกัญชา หากปลูกตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนด มีการดูแลอย่างรอบคอบมิดชิด มีการควบคุมที่ดี จะต้องเป็นผลดี แต่หากให้ประชาชนปลูกอาจจะรั่วไหลออกไปข้างนอกได้ หรืออาจไปสู่กลุ่มต่างๆที่ผิดกฎหมายได้ง่ายขึ้น จึงเป็นเรื่องดีคนละแบบ อีกเรื่องที่สำคัญคือฝากถึงรัฐมนตรีที่เข้าไปในกระทรวง และบอกให้ข้าราชการใส่เสื้อสีแดงเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง ข้าราชการไทยต้องใส่สีกากีกับสีเหลืองเท่านั้น ขอบคุณสยามนิวค่ะ